แล้วนี่คุณเป็นใครอะ ดูท่าทางไม่น่าใช่คนแถวนี้นะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นพวกเดียวกันกับบริษัทที่มาขู่ซื้อที่ไปเปิดโรงงานอะ ถ้าใช่ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
ใจเย็นก่อนครับคุณ ผมไม่ได้มาขู่นะครับ ผมมาเจรจาดีๆ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นประธานบริษัทนะครับ
นั่นไง เป็นพวกเดียวกันจริงๆด้วย มาทางไหนไปทางนั้นเลยไป
เอ้ย
หยุดหยุดนางข้าว มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้สิเป็นเจ้าของบริษัทที่มาขู่ซื้อที่ดินเราเมื่อคราวก่อน
ฮะ ออกไปเลยนะไอ้นายทุนหน้าเลือดคราวนี้แหละฉันไม่ให้แกขู่ฉันฟรีๆหรอกนะ
ผมว่ายายบอกตัวเลขผมมาตรงๆดีกว่านะครับ
เฮ้ย นี่มันเป็นการดูถูกกันนี่หว่า ยายฉันก็พูดแล้วว่าไม่ขายไม่มีการเก็งราคาอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ขายก็คือไม่ขาย มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะถ้าแกไม่ไปนะคราวนี้ฉันจะเอาขี้เป็ดสาดแกแน่ไปเลยไป
โอเคโอเคโอเค ฮัลโหล ผมถึงที่ของยายสาแล้วนะ แน่ใจสิ ผมส่งพวกคุณมาเจรจาขอซื้อกี่คนกี่คนก็ไม่สำเร็จสักคนหนึ่ง พวกคุณนี่มันไม่ได้เรื่องเลย ต้องให้ผมออกโรงเอง ผมเอาตำแหน่งประธานบริษัทเป็นประกันเลยนะ ว่าผมจะต้องทำให้ยายสาขายที่ดินให้ผมให้ได้ เร็วๆสินั่นตาบอดนะเว้ยไม่ได้พิการขา โอ้ ย
อ่ะไป ไปเข้าแล้วไปไป ไป เออ ไม่ต้องแย่งกันนะ โห ตัวอ้วนเลย
คุณครับคุณ
อ้าว
นี่ใช่ที่ดินของยายสาไหมครับแล้วคุณพอจะทราบไหมครับว่าบ้านเขาอยู่ไหนฮะ
แล้วนี่คุณเป็นใครอะ ดูท่าทางไม่น่าใช่คนแถวนี้นะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นพวกเดียวกันกับบริษัทที่มาขู่ซื้อที่ไปเปิดโรงงานอะ ถ้าใช่ มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลย
ใจเย็นก่อนครับคุณ ผมไม่ได้มาขู่นะครับ ผมมาเจรจาดีๆ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นประธานบริษัทนะครับ
นั่นไง เป็นพวกเดียวกันจริงๆด้วย ไปเลยนะมาทางไหนไปทางนั้นเลยไป
เอ้ย
ไปสิ
หยุดหยุดนางข้าว มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้ผู้ชายคนนี้สิเป็นเจ้าของบริษัทที่มาขู่ซื้อที่ดินเราเมื่อคราวก่อน
ฮะ ออกไปเลยนะไอ้นายทุนหน้าเลือดคราวนี้แหละฉันไม่ให้แกขู่ฉันฟรีๆหรอกนะ
ยายใจเย็นๆสิครับ ยายคงเป็นยายสาสินะครับ ผมไม่ได้มาขู่นะครับผมมาเจรจาดีๆ
ฉันไม่เจรจาอะไรทั้งนั้นแหละหัวเด็ดตีนขาดฉันก็ไม่ขายให้แกมาสร้างโรงงานที่นี่เด็ดขาด
ทำไมล่ะครับ ผมว่า เราน่าจะคุยเรื่องราคากันได้นะครับ อ๋อ หรือว่านี่คือแผนเก็งราคา <laughs> ผมว่ายายบอกตัวเลขผมมาตรงๆดีกว่านะครับ
เฮ้ย นี่มันเป็นการดูถูกกันนี่หว่า ยายฉันก็พูดแล้วว่าไม่ขายไม่มีการเก็งราคาอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่ขายก็คือไม่ขาย มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยนะถ้าแกไม่ไปนะคราวนี้ฉันจะเอาขี้เป็ดสาดแกแน่ไปเลยไป
อ๋อโอเคผมไปก็ได้ แต่ผมไม่ยอมแพ้แน่
ไปเลยไม่ต้องกลับมานะ
เฮ้ย ดุทั้งยายทั้งหลานเลยเว้ย คิดเหรอว่าฉันจะยอมแพ้
เอา มาทำไมอีกเนี่ย เมื่อวานโดนไปไม่เข็ดใช่ไหมได้เจอ
อ๋อ คุณเดี๋ยวมันอันตรายนะครับ
นางข้าวหยุด
ทำไมล่ะยาย
แล้วมาทำไมอีกล่ะเนี่ย ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เจรจาอะไรทั้งนั้น
ลองเปิดใจคุยดูสักครั้งไหมครับคุณยาย รอบนี้ผมมีข้อเสนอดีๆมาด้วยนะครับ
ก็ได้จะลองคุยด้วย
ยาย
จริงเหรอครับ
แต่มีเงื่อนไขนะ
เงื่อนไขอะไรครับ
ช่วยถางหญ้ารอบสระเนี่ยให้หมดก่อนนะแล้วฉันค่อยคุยด้วย
หมดหนี้เลยเหรอครับ
จะไม่ทำก็ได้นะแต่ฉันไม่คุย
อ๋อ ทำครับทำ
อ่ะ
ไป
มันต้องทำยังไงเนี่ย โอ๊ย เฮ้ย โอ๊ย เขาทำกันไปได้ไงวะ
โหยายวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวเนาะ
อืม
เฮ้ย
เสร็จแล้วครับยาย ทีนี้คุยได้ยังครับ
ไหนๆช่วยแล้วก็ช่วยยายอีกหน่อยนะ ตามมา
อ่ะ
อ่ะช่วยยายพรวนดินแถวแถวนี้ให้หน่อย นานๆจะได้แรงผู้ชายมาช่วยสักที
พรวนดินเลยเหรอครับ
พรวนเสร็จแล้วค่อยมาคุยเรื่องที่ดินกัน ไปข้าว
ยาย เอาจริงเหรอวะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เจ็บมือไม่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย ทีนี้คุยได้ยังครับ
อุ๊ยยายนี่ก็ได้เวลาทำอาหารเย็นแล้วอะทำยังไงดีอะยังไม่ได้รดน้ำผักให้อาหารเป็ดเลยอะ
โอเคครับ แต่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ เฮ้ย
อ่ะ ทีนี้มีอะไรก็คุยมาพ่อหนุ่ม
คืออย่างนี้นะครับ
หิวแล้วสิ มาตามยายมา
<laughs> กับข้าวอร่อยจังเลยนะครับ
ที่มันอร่อยนะ ก็เพราะอาหารมันปลอดสารพิษไงล่ะ อาหารพวกนี้ ได้มาจากธรรมชาติทั้งนั้นแหละ ไข่เป็ดนี่ก็เหมือนกันเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ผมอยู่แต่ที่กรุงเทพอะฮะ เลยไม่มีโอกาสได้กินกับข้าวอะไรแบบนี้ กับข้าวธรรมดาก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
นี่พ่อหนุ่ม ก่อนที่พ่อหนุ่มอ่ะจะคุยเรื่องที่กับยายน่ะ ยายขอพูดอะไรสักหน่อยได้ไหม
ได้สิครับยาย
พ่อหนุ่มเห็นเด็กผู้หญิงตาบอดคนนั้นไหม เขาเดินผ่านที่ตรงนี้มาหลายปีแล้ว ถ้าหากว่าที่ตรงนี้เป็นโรงงานน่ะ ยายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำยังไง
แล้วเป็ดที่ฉันเลี้ยงจนออกไข่มาให้คุณกินเนี่ย ต่อไปถ้ามีโรงงาน เป็ดพวกนี้คงได้รับสารพิษ แถมคนที่กินไข่เป็ดไปอ่ะ ก็คงได้รับสารพิษไปอีกทอดนึง ไหนจะผักที่คุณกิน ข้าวในจานนั่นอีก ทั้งคนพืชสัตว์ คงได้รับผลกระทบกันไปหมด
ที่ยายไม่อยากขายที่เนี่ยไม่ใช่เรื่องเงินหรอกนะ เพราะยายรู้ว่าถ้ามันเป็นโรงงานน่ะไหนคนในหมู่บ้านเนี้ยจะเดือดร้อน ไหนจะฟันพิษของโรงงานไหนจะน้ำเสียที่ปล่อยลงจากธรรมชาติอีก
นี่คุณลองดูธรรมชาติที่นี่สิ ว่ามันสวยงามแค่ไหน แล้วคุณลองคิดดูนะ ถ้าคุณเป็นคนที่นี่ ได้กินของอร่อยปลอดสารพิษแบบนี้ทุกวัน แล้วถ้าวันหนึ่งมันกลายเป็นโรงงานแทนล่ะ คุณต้องกินของที่มันปนเปื้อนกับสารพิษทุกวันน่ะ คุณจะทำยังไง
ถ้าพ่อหนุ่มรู้ว่าโรงงานของพ่อหนุ่มอ่ะมันเป็นฆาตกรเงียบที่ทำร้ายคนพืชและสัตว์ที่อยู่ที่เนี่ยแล้วพ่อหนุ่มจะคิดสร้างโรงงานอีกไหม
ถึงผมจะเป็นนายทุน แต่ผมก็ไม่ได้เห็นแก่เงินจนยอมเป็นฆาตกรทำร้ายชีวิตคนที่ไม่รู้ประสีภาษาหรอกครับ ถ้าผมไม่มาเจอยายด้วยตัวเอง ผมคงคิดไม่ได้ถึงเรื่องแบบนี้ครับ ฮัลโหล ผมหนุ่มประธานบริษัทนะครับ ผมขอยกเลิก โปรเจกต์สร้างโรงงานที่สามโคกครับ ไม่มีแต่อะไรทั้งนั้น คำพูดของผมถือว่าเป็นเด็ดขาด
ยกเลิกโปรเจกต์กระทันหันแบบนี้ ไม่ขาดทุนแย่เหรอคุณ
ก็ หนักอยู่ครับ แต่ถ้าแลกกับชีวิตสันติสุขของที่นี่ ผมยอมครับ
ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ ที่เข้าใจพวกเรา อ่ะกินข้าวต่อเถอะพ่อหนุ่ม
ครับ
จ้ะ
<coughs> น้ำพริกอร่อยมากเลยนะครับยาย
จ้ะ
เดี๋ยวมีเพิ่มอีกนะถ้าไม่พอ
ทานด้วยกันไหมฮะ
จ้ะจ้ะเอาเลยตามสบาย